จากคลิปสารภาพ ที่ถูกเปิดเผยออกมาแล้ว ทางตำรวจ ก็ยังพบหลักฐาน นั่นก็คือ เสื้อผ้า และรองเท้าของเด็กทั้งสองคน ถูกซุกซ่อนไว้ที่บ้านของเจ้าสัวโกสินทร์ คาดว่าจะเป็นเสื้อผ้าของเด็ก ที่ใช้ในคืนที่ก่อเหตุฆ่านายสมนึก หลังจากนี้นะครับ ทางตำรวจก็จะนำหลักฐานทั้งหมด ให้กับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้ตรวจสอบ เบื้องต้นพบรอยเลือดเปื้อนที่เสื้อและรองเท้าหลายจุดครับ เด็กที่ถ่ายคลิปสารภาพ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้ามามอบตัวนะครับ แต่ทางตำรวจ คงต้องเร่งตามหาให้พบ เพราะว่าศาลมีคำสั่งให้ตรวจ ดี เอ็น เอ ของเด็กทั้งสองคน เทียบกับน้ำลายบนหัวพอดเค ที่เราพบในที่เกิดเหตุครับ
ทั้งคลิปสารภาพและหลักฐานที่พบ ตำรวจได้สันนิษฐานว่าเด็กที่ฆ่านายสมนึกมีทั้งหมดสามคน และข่าวล่าสุด ตำรวจได้พบศพเจ้าสัวโกสินทร์และลูกชายในรถ คาดว่าเครียดหนักจนรมควันฆ่าตัวตาย
กุหลาบมาโซลาค่ะ ฉันมีเรื่องอยากจะให้ช่วยหน่อยค่ะ กุหลาบมาโซลาค่ะ ฉันมีเรื่องอยากจะให้ช่วยหน่อยค่ะ
เตรียมรับฟังความจริง ทั้งคดีฆาตกรรมที่โรงเรียนสยามกาญจนา และการตายของเจ้าสัวโกสินทร์กับลูกชาย จริงหรือจัดฉาก
เห็นที่เพจกุหลาบมาโซลาโพสต์แล้วใช่ไหม
ครับ
ไอ้เหมือนดาวมันอยู่กับศศิวิมลนั่นแหละ เพราะถ้าไม่มีศศิวิมลคอยหนุนหลัง ไม่มีทางที่มันจะกล้าออกมาสู้
คนจนตอกอ่ะ มันก็ต้องสู้ทั้งนั้นแหละครับ
มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่คิดจะสู้ทั้งที่รู้ว่าสู้ไปก็แพ้ พอเอามั่นใจนะ ว่าเธอเป็นคนฉลาดกันที อย่าเสียเวลากับอุดมการณ์ที่มันกินไม่ได้เลย เลือกทางที่เธอจะได้ผลประโยชน์จะดีกว่า ทำตามดีลให้สำเร็จ ฆ่าศศิวิมลซะ ก่อนที่มันจะพาตัวเหมือนดาวมาพูดความจริง แล้วแม่ของเธอ ก็จะได้รับการรักษาในโรงพยาบาลเอกชนไปตลอด ครูช่อก็จะได้ทุนไปเรียนต่อ ส่วนเธอ ก็คงติดคุกไม่นานหรอก
ยิ่งเธอเป็นนักโทษชั้นดี ฉันก็ยิ่งช่วยออกมาได้ง่ายขึ้น ต่อจากนั้น นายจะไปเรียนต่อที่ไหนเปิดกิจการอะไรฉันกับสีตราจะช่วย support ทั้งนายและครอบครัว ตลอดชีวิต
ใจเรามันเป็นเพียงแต่เนื้อแค่ก้อนหนึ่งมันจึงมีเวลาจะอ่อนแอ
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย